อุณหภูมิแบบ เย็นมาก ยี่สิบเอ็ด องศา กับอากาศที่แบบ บริสุทธิ์สวยงาม กับทะเลหมอก มันเป็นอะไรที่แบบว่าว้าวสุดๆ วันนี้ทะเลหมอกนะคะ เกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องไปดูไกลแล้วบ้านเราก็มีนะ ทะเลหมอกค่ะทุกคน ดูสิอากาศมันบริสุทธิ์มากเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้เขาปลูกแตง ว้าว ทุกคนดูสิ เห็นไหม แตง สวยจังเลย อากาศบริสุทธิ์มากเลยค่ะ มีทะเลหมอก เดี๋ยวพาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันจ้า ไปค่ะ บ้านเราก็มีดีนะ เราก็จะไปตามทางนะ ยี่สิบองศาก็มาจ้า ณ ตอนนี้นะ เวลา หกโมงสามสิบเอ็ดนาที ตอนนี้ ยี่สิบ องศาแล้ว ว้าว เย็นมาก ยี่สิบ องศาจ้า กับบรรยากาศ ข้างทางนะคะ เย็นๆ สบายๆ แล้วก็ทะเลหมอกสวยๆ เห็นไหมคะ ทะเลหมอก อยู่ตรงนู้นเลย บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นกับทะเลหมอกนะคะทุกคน เออ สวยงามค่ะ อ่า ทะเลหมอกก็มา พระอาทิตย์ก็สวย มันทำไมฮิวใจอย่างนี้คะ นี่ค่ะ ชีวิตบ้านๆ ได้ดูอะไรหลายๆอย่าง เนาะ ดูสิ อยากชมทะเลหมอกไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปชมทะเลหมอกนะ เออ บ้านเราก็น่าจะมี ทางเข้าบ้านเราก็น่าจะโอเค แถวนี้ก็มีเยอะอยู่นะ โอ้ย ขาวเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้หกโมง สามสิบสามนาที กับอุณหภูมิ ยี่สิบ องศานะคะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะ อ่า ผ่านเลนค่ะ ผ่านเลนความสวยงาม ผ่านเลนความสวยงาม ว้าว เป็นไงคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตรงบ้านค่ะว่ามันเป็นยังไง นี่ค่ะบรรยากาศกลับบ้านของเรา ไม่มีทะเลหมอกนะไม่เป็นแบบจางๆนะคะ แต่ที่อื่นแบบเป็นหมอกแบบเยอะมากเลย แล้วก็สวยมากด้วยนะคะ